How to การเลี้ยงเด็กฉบับลิเลีย part ที่หนึ่งไหนๆวันนี้ก็เป็นวันเด็ก และก็เพิ่งผ่านพ้นวันเกิดลิเลียมา ถือโอกาสนี้มาเล่าเรื่องการเลี้ยงเด็กของลิเลียดีกว่า เนื้อหานี้อ้างอิงจากการ์ด birthday ปีที่หนึ่งเตี่ยลิเลียเป็นทั้งพ่อของซินเวอร์และเป็นอาจารย์ให้กับเซเบก ดังนั้นทั้งสองคนจึงเติบโตมาจากการฝึกฝนและการเลี้ยงดูมาจากลิเลีย ถ้าถามว่าเป็นการฝึกแบบไหน มันออกไปทางแนวการฝึกวิชาที่หนักหน่วงสุดๆไปเลย อย่างเช่น การว่ายน้ำฝ่าแก่ง หรือการปีนเขาที่สูงเสียดฟ้าจนไม่มีอากาศหายใจ หรือน่ากลัวสุดๆ แต่เตี่ยลิเลียก็ฉุกคิดได้ว่า สิ่งที่ทำอยู่มันเหมือนการฝึกทหารมากกว่าการเลี้ยงเด็กนะ แถมลิเลียก็เกษียณจากการเป็นทหารแล้วด้วย เลยเปลี่ยนวิธีเลี้ยงดู และปล่อยให้พวกเด็กๆ เล่นกันเองตามธรรมชาติ ฟู่ใครยังชั่ว ไหนดูซิวิ่งไล่จับกันในป่าให้เต็มไปด้วยสัตว์ร้าย ฮะ เล่นซ่อนหาในทะเลทราย ฮะ เล่นเกมไฟแดงไฟเขียว การบนหน้าผาภูเขาไฟ พอฟังมาแบบนี้แล้วรู้สึกดีใจจริง ๆ ที่ทั้งสองคนโตมาได้อย่างดีนะ และทุกคนคิดยังไงกับ